สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งรถใช้งานเป็นรถบ้านนะครับเอามื้อนี้ครับมีสภาพแบบว่าน่าใช้นะครับ มาให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้ชมเบิ่งแล้วก็เป็นทางเลือกนะครับ เอามาแล้วตามเบิ่งเลยครับ นี่นี่นี่ครับนี่กับรถเก๋ง toyota Corolla Hi-Torque ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6 วันทอเกียร์ออโต้ครับตัวนี้บ่เคยดมแก๊สนะครับ <laughs> เอาทะเบียนกไก่นอหนู 3870 มหาสารคาม ด้านหน้าเห็นมีตำหนิจักหน้อย ตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าลูกสาวป๋าเพิ่นว่าไปเจิมมาว่าซั่น <laughs> เอาเป็นรถเครื่องยนต์ที่ว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งแต่ภายนอกครับสีสันกะมีตำหนิตามรูปเนาะอันนี้ก็ลองสอบถามกันเบิ่งได้ แต่มื้อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจมาชี้เป้ามาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ได้เป็นทางเลือกนะครับ กับรถที่คันใช้งานประจำเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง1.6 ประหยัดน้ำมันน่าใช้น้ำซ้ำเป็นเกียร์ออโต้กับกระจกไฟฟ้าอีกต่างหาก เอาเบิ่งจากด้านหน้าไปก่อนครับนี่นี่ครับนี่จะพาไล่มาทางด้านซ้ายมือด้านหน้าจะมีตำหนิตรงนี้ครับสีรอยแตกนะครับตรงรอยเจิมน่ะเห็นกันจะจะกันเลยครับแต่ว่าส่วนอื่นนี่ก็มีนิดๆน้อยๆเก็บงาน เพราะว่าเป็นส่วนมากเป็นรถจอดนะครับ จอดตากแดดนิดนึงจะมีคราบมีหยังอยู่อันนี้ก็ตัวนี้ครับนี่ก็หาพิจารณาเอาเนาะเพื่อนๆเนาะครับส่วนทางล้อยางครับนี่ดอกยางหนาๆยาวๆครับนี่ดอกยางใช้งานได้อีกโดน <laughs> แบบว่าชนิดว่าใส่จนลืมคาวพุ่นละ ตัวนี้เป็นยาง ปี 2023 นะครับนี่ครับ ยางปี 2023 ครับช่วงหน้าสวยๆช่วงล่างแห้งๆครับนี่เอาทางข้างสวยๆครับสีถ้าเป็นสีทางอยู่ในเล่มเพิ่นเนี่ยเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าสายตาเฮาจะเอิ้นว่าสีบรอนซ์ทอง <laughs> เพิ่นเอิ้นเนาะเอาทางใต้ช่วงล่างครับผม อาจจะเห็นบ่ชัดปานใดอันสาดให้เบิ่งกันแบบรอบๆเพื่อก่อนนี่ครับตัวนี้เป็นกระจกออโต้ครับ ตัวเป็นตัวนี้ครับนี่หลังคาโอ้บ่รั่วนะครับแต่ว่ากระจกนี่บอกก่อนว่ากระจกหน้านี่ป๋าเพิ่นไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับใส่ยาวๆเลยครับนี่เปลี่ยนกระจกหน้ามาใหม่ลูกยงลูกยางบ่ต้องห่วงครับบ่ซึม <laughs> ตัวนี้น่าใส่กันเลยวันทอเอาล้อหลังครับนี่ดอกยางนี่ครับเป็นปี 18 นะครับ ล้อหน้าปี 13ปี 23 ตัวนี้เป็นล้อหลังนี่จะเป็นปี 18 ครับผมแต่ยังใส่ได้ครับผมเอาเบิ่งกันรอบๆคันสะก่อนให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำชมกันไปใกล้ๆครับเดี๋ยวพาติดเครื่องให้เบิ่งครับ ด้านหลังครับกันชนท้ายเอามีรอยแตกจักหน่อยแต่การันตีเลยว่าบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนพอรถคันนี้ใช้งานปกติครับผม <laughs> นี่ เอาภาพเบิ่งรอบๆคันครับ นี่ตั้งด้านขวามือฝั่งผู้ขับนะครับล้อยางนี่กาตัวนี้จะเป็น ยางปี ครับตัวนี้เบิ่งก่อนครับเบิ่งตามปีเพิ่นเบิ่งก่อน ตัวนี้ดูก่อนครับนี่ ตัวนี้ปี 18 นะครับดอกยางก็ยังใช้ได้ครับถือว่าเป็นรถจอดนะครับนะ ด้านหลังนี่ให้เห็นความเดิมครับเป็นรถใส่งานทุกมือเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าครับนี่ตัวนี้เด้อครับข้างในกาเอาให้เบิ่งครับนี่น่าดูน่าใส่ไปกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับนี่เอาเบิ่งทางหน้าครับปึ๊บ อันนี้คือด้านคนขับอันประตูยังกรึบๆนะครับนี่ตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับบ่เคยดมแก๊สวันเถาะนี่ให้เพื่อนๆชมมีเครื่องเสียงพร้อมเดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งเลยครับนี่ตัวนี้ครับนี่เอานี่ทางหน้านะครับ ล้อหน้านี่ป๋าเพิ่นเปลี่ยนยางมาใหม่ครับนี่เอาขออนุญาตครับให้ป๋าติดเครื่องให้เบิ่งครับ เปิดฝากระโปรงจักหน่อยนะครับป๋า นี่ ครับ ปึ๊บ นี่เครื่องยนต์แห่งๆกันเลยครับ ฟังเสียงเครื่องครับนิ่มมากเลยครับเสียงนี่ โอ้สุดยอดครับ เอาผ้าเบิ่งนิดนึงครับนี่ ปึ๊บ บอกควันนะครับนี่บอกควันครับนี่ เบิ่งฝากระโปรงครับนี่ นี่น็อตไม่ขยับครับฝากระโปรงครับตะเข็บนิ่มๆครับตะเข็บครับแต่ว่าก็บ่แม่นนิ่มเกินไปนะครับถือว่าเป็นตะเข็บเดิมมีสติกเกอร์ให้พร้อมครับนี่ สติกเกอร์ครับ เอาแยงหน้าครับขั้นหน้าด้านหน้าอาจมีชนก็จริงครับแต่ว่าบ่ถึงจุดสำคัญ อย่างตัวนี้ครับนี่ สติกเกอร์เดิมๆนะครับจากโรงงานกันเลยครับ นี่ตัวนี้ครับฝากระโปรงน็อตบ่ขยับครับลองเบิ่งกันได้ครับชมเบิ่งก่อนพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับแล้วตัวนี้ครับนี่พร้อมโอนนะครับนี่เบิ่งป้ายวงกลมครับนี่ป้ายทะเบียนปี68ครับผมแผ่นเพจเดิมๆครับ แผ่นเพจเดิมๆครับนี่ครับนี่ป้ายทะเบียนตัวนี้จดทะเบียนปี41นะครับ ปี41ครับนี่จดทะเบียนปี41นะ สนใจรายละเอียดสอบถามเบิ่งได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลย สำหรับราคาเปิดขายกันอยู่ที่เดี๋ยวเชิญป๋ายืนอยู่หน้ารถจักหน่อยครับนี่ นี่คือเจ้าของรถนะครับ
อ่ะ
ป้าเฮียเปียกมันเถอะครับนี่เฮียเปียกขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
ว่าสิขายจะขาย60,000มันขายได้บ่
ครับผมเพิ่นตั้งไว้อยู่ราคา50,000วันเถอะครับ60,000นี่ละเอาจังมาต่อรองราคาถามเบิ่งกันได้ครับ ส่วนตำนี้นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดลูกเพิ่นเฮ็ดขึ้นเองนะครับบ่ได้ถึง
แผลสดแผลเลยว่าแผลสดแผลสด
ครับบ่ได้ถึงจุดในถึงว่าจุดสำคัญมันเถอะตัวนี้นะครับนี่ มาต่อรองสอบถามราคาได้ตามเบอร์โทรครับนี่ช่องเดิมๆเลยครับนี่เอาเดี๋ยวพาเบิ่งฝาท้ายกระโปรงท้ายจักน้อยครับพอบังหันเบิ่งรอบคันแล้วเหลือกระโปรงท้ายนี่แหละครับขออนุญาตเนี่ยเปิดให้เบิ่งครับนี่เป็นรถทำมาหากินนะครับมีเครื่องมือครบนี่เอาตะเข็บเก่าๆครับนี่น็อตบ่เคยขยับแม้แต่บางอย่างเดียวเลย รถใช้งานมาเกือบ20 ปีครับตัวนี้ลองเบิ่งเลยครับนี่เอา
บ่ขยับน็อตบ่ขยับ
นี่น็อตไม่ขยับนะครับแก๊สไม่เคยดมนี่ครับตัวนี้ ป๋าเพิ่นมีรถหลายคันครับบ่แม่นใช้ทุกมื้อเด้อันนี้ก็ใช้เฉพาะเพิ่นอยู่ในเขตขอนแก่นเฮา
ลูกใส่ขั้นนี้ลูกใส่
ครับผม นี่ครับเดิมๆครับ นี่ครับนี่ถือว่าเป็นรถเมื่อบ้านแท้ๆนะครับ <laughs> บ่ได้เว้ากันแบบเล่นๆนะครับรถบ้านแท้ๆ <laughs> เอาสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรนี่เลยครับนี่ ป๋าเพิ่นกำลังกางเบอร์โทรให้เบิ่ง นี่ครับนี่คือเบอร์โทรนะครับนี่ เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวชั่วโมงหนึงหมดดิ
ครับ